ฟังเพลงนี้แล้วทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่อยู่อีสานนะครับ มีเสียงกบเสียงเขียดเสียงพิณอะไรประมาณนี้ที่เรียกได้ว่าสื่อสารบรรยากาศที่ได้ อ่าดีที่สุดเลยทีเดียวเชียวล่ะนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเพลงแรกที่ทำให้ น้องโจอี้เนี่ยเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวเชียวล่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้ แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องคนนี้ด้วยนะฮะ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปว่าเราจะมี คิวพูดคุยโฟนอินกันในวันนี้ครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ กับน้องโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้น้องโจอี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ น้องโจอี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเลสวัสดีพี่ต้นครับ
ครับผมยินดีที่ได้คุยกัน โอ้โห เฝ้าดู
ครับ
การเติบโตของน้องโจอี้มาตลอดเลยนะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับพี่
เป็นกำลังใจให้เลยนะครับ อ่ะ พูดถึงน้องโจอี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อย โจอี้ เอาทั้งชื่อจริงนามสกุลด้วย
ครับ สวัสดีครับผมโจอี้ภูวศิษฐ์อนันต์พรศิรินะครับ ก็เป็น ชื่อเล่นโจอี้นะครับก็อยู่บ้านอยู่อำเภอโพนทรายเนี่ยครับตำบลสามขาจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ
อ่า <laughs> ก็จะถามไปอยู่เป็นคนร้อยเอ็ดโดยกำเนิดใช่ไหมน้องโจอี้
ใช่ครับพี่ครับ
ช้าๆอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่อำเภออะไรนะ
อำเภอโพนทรายครับ
ตำบล
ตำบลสามขาอำเภอโพนทราย
อืม หมู่บ้านได้ไหม
หมู่บ้านได้ครับบ้านหมากยาง
<laughs> หวังว่าพี่น้องคงจะฟังกันอยู่ทางโพนทรายเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับถ้าไปถึงบ้านหมากยางนี่ถ้าตามหาโจอี้นี่น่าจะ
รู้ทุกคน
น่าจะรู้อยู่ครับ
เออ
ใช่ครับถ้าบ้านหมากยาง
เดี๋ยวนี้แบบว่า อ่า ทางบ้านเนี่ย แบบคนที่อยู่ใกล้เรือนเคียงกันนี่เขาแบบมาบ้านบ่อยไหม แบบว่าถามหาโจอี้เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ค่อยนะครับเพราะว่าเขา แบบก็จะหมู่บ้านแบบไม่ค่อยมีคนกันนะครับ
อืม แต่ว่าโพนทรายนี่อยู่ไกลตัวเมืองมากเลยนะ
ใช่ครับไกลมากแบบโอ้โหเจ็ดสิบโลได้มั้งผมว่า
อ่า ครับ คลื่นวิทยุอสมทของเราก็ไปถึงเหมือนกันด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันไปถึงตรงนั้น
ใช่ครับ ครับ
โจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ เป็นศิลปินดังมากตอนนี้อยู่ในค่าย
จินนี่เรคคอร์ดครับ
จีนี่เรคคอร์ดนะครับ เป็นเบอร์ล่าสุดเนาะ
ครับ
ครับผมรู้สึกยังไงครับโจอี้
อ๋อรู้สึกรู้สึกดีใจมากครับที่ได้แบบได้ ได้อยู่ค่ายได้มาอยู่ค่ายเพลงแล้วก็ได้
อืม
ได้มีเพลงออกมาให้ทุกคนฟังอะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ครับ ก่อนมาอยู่จีนี่เรามาเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของโจอี้กันก่อน หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาในเวทีการประกวดเนาะโจอี้เนาะ
ครับ
ผ่านเวทีอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยครับ
ก็ จริงๆแล้วตอนที่ผมอยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดนี่
อืม
ช่วงที่ฝึกสอนนี่ผมก็มาฝึกที่โรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้าเลยครับอยู่ในร้อยเอ็ดแถวร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ เป็นครูด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ว้าวเป็นครูสอนวิชาอะไรฮะ
ก็ วิชาวิวิชาดนตรีครับก็
ดนตรีครับผม บรรจุหรือยัง
ใช่ครับ ยังครับก็เอ่อเพิ่งจบมาสองปีก็เลยยังไม่ได้ไปสอบบรรจุเพราะว่าแบบมาทำผลงานเพลงก่อนนะครับ
อือ อืมเผอิญดังก่อนละ
<laughs> ครับ
<laughs> ตกลงจะเอาอาชีพนักร้องหรืออาชีพข้าราชการครูเอาอะไรกันแน่
ขอขอไปทางนี้ก่อนครับขอไปทางนักร้องเพราะว่ารู้สึกว่าชอบชอบตอนนี้นี่ชอบทางนี้มากครับ
เข้าไปทางนี้ก่อนอ่าโอเค ครับแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากให้ไปทางไหนอะ
ก็คุณทางบ้านนี่คือสนับสนุนทุกทางเลยครับแบบแล้วแต่ผมเลืย
อ มอ๋อก็
ครับ
up to you เลยเนาะ
ใช่ครับ <chuckles>
โตแล้วแหละแล้วแต่น้องโจอี้จะเลือกว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยก็ตามใจตัวเองนั่นแหละว่าชอบอันไหนก็ถามหัวใจตัวเองถ้าทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วมันไปได้ไม่ดีแน่นอนเนาะโจอี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในค่ายจีนี่เรคคอร์ดอย่างเป็นทางการค่ายที่เรียกได้ว่าโอ้โหคุณภาพอยู่แล้วค่ายนี้คนที่เข้ามาต้องคุณภาพอยู่แล้วนะครับน้องโจอี้ครับผมพูดถึงเพลงดวงเดือนกันก่อนเลยเป็นเพลงที่ฮอตมากเลยเรียกได้ว่าอสมทร้อยเอ็ดของเรานี่เปิดทุกวันเลยนะฮะ
ครับ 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 โอ้ขอบคุณมากครับพี่ <chuckles>
อืมที่มาที่ไปของเพลงนี้เล่าให้ได้ฟังกันหน่อยครับโจอี้
ครับ เพลงนี้นี่ก็เกิดขึ้นในตอนที่เรานี่จบจาก The Voice เนี่ยครับอ่าจบ
อือฮึ
The Voice จบนี่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปสอบครูดีหรือแบบไปศิลปินดีเผอิญพี่พี่แบงค์ที่เป็นผู้ช่วยโค้ชในรายการ
อืม
The Voice ในผู้ช่วยโค้ชผู้ช่วยพี่ป๊อปอะครับ
ครับผม
ก็เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ด้วยคนแต่งเนื้อร้องด้วย
อ่า ครับ
ก็ชวนว่าเอ้ยไปทำเพลงกันดีกว่าไปมาอยู่ด้วยกันผมก็แบบให้เวลาตัวเองสามปี
อือฮึ
ก็แบบมาอยู่เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพี่ป๊อปนี่แหละก็ไปไปมามาไปหาพี่ป๊อปพี่แบงค์นี่แหละครับก็ไป
อืม ครับ
พี่ป๊อปไปงานนี่ผมก็ไปดูไปพี่ป๊อปทำแบบเหมือนแบบแบบมีงานอะไรผมก็จะไปดูศึกษาตลอดอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
พออยู่นานไปเราก็มีได้โอกาสทำเพลงส่งผู้ใหญ่ครับ
อืม
ก็คือได้เอาเพลงมาให้ผู้ใหญ่ฟังแล้วผู้ใหญ่ชอบครับ
อือฮึ
แล้วก็ก็เลยแบบเอออยากฟังอีกอะไรนี้ครับก็เลย
อืม
ได้ไปทำเพลงมาอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงดวงเดือนนี่ครับผมก็เลยเฮ้ยเพลงตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อเพลงไม่ได้อันนี้เลยครับแต่ว่าเราอ่ะอยากมีเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะผมมาอยู่กรุงเทพนานมากแล้วแบบ
อืม
ไม่ได้กลับบ้านเลยก็แม่ตากับยายอยู่บ้านเฮ้ยคิดถึงบ้านคิดถึงแบบคนที่เรารักอะครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยอยากมีเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงที่แบบแทนความคิดถึงของทุกคน
อืม
ก็เลยงั้นเราไปแต่งเพลงกันพี่แบงก์ก็ชวนไปแต่งเพลงที่หัวหิน
อืม
ก็เลยไปถึงหัวหินก็ถึงนั่งเล่นกันไปกินนู่นนี่นั่นถึงกลางคืนก็เอ้ยไปแต่งเพลงกันที่ริมชายหาดดีกว่า
ครับ
วันนั้นก็นั่งกันนั่งกันแบบเฮ้ยยังแต่งไม่ออกที่จะหาชื่อเพลงอะไรดีวะ
อืม
ก็อันนั้นก็มองไปบนฟ้าก็แบบเห็นพระจันทร์พอดีพี่แบงค์ครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยถามผมว่า โจอี้แม่เองอ่ะชื่อชื่อเดือนใช่ป่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าใช่แล้วชื่อจริงอ่ะผมก็เลยว่าดวงเดือนครับใช่ครับแม่ผมชื่อดวงชื่อจริงดวงเดือนครับงั้นเราแต่งชื่อเพลงนี้ชื่อว่าดวงเดือนดีกว่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม อ๋อ นัยหนึ่งก็เป็นชื่อคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็เป็นสื่อแทนความคิดถึงด้วยใช่ไหมครับ?
ก็เลย ใช่ครับก็ก็แบบได้เอาแบบพระจันทร์เป็น symbolic ในเพลงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวส่งผ่านความถึงด้วยในเพลงนี้ครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นใครที่ไปทำงานห่างไกลบ้าน ไปเรียนที่ไกล ๆ
ครับ
คนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ใช่ครับ
เพลงนี้จะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับโจอี้
ใช่ครับผมหวังว่าอย่างนั้นเลยครับ
อืม
<laughs>
<chuckles> ทีนี้พี่จะถามว่าคนที่ชื่อแบงค์ชื่อจริงคือ
พี่พี่แบงค์รัฐวิทย์
ขอนามสกุลด้วย
อนันต์พรศิริครับ
นามสกุลเดียวกันเป็นอะไรกันครับ?
ซึ่งตอนที่มาอยู่กรุงเทพนี่ผมผมตอนนี้อันนี้จะเป็นทางแบบไสยศาสตร์เขาเรียกอะไรนะครับโมเตลูนิดนึงนะฮะ
หือ
คือคือผมอ่ะคือตอนที่มาอยู่กรุงเทพ
ครับ
คือผมก็มาอยู่นานแล้วก็ไปไปแบบไปดูดวงว่าแบบเราจะเดินสายศิลปินนี่มันเป็นมันยังไงได้บ้างอะครับ
อือฮึ
หมออ่าหมอดูก็บอกว่าไม่ใช่น่าจะเป็นแบบเป็นแค่หมอดูนี่นะครับ
อือฮึ
ก็บอกว่าอ่าอ่าชื่อจักริดนี่ชื่อเดิมผมชื่อจักริดคำจิตชื่อเดิม
ครับ
ก็เลยชื่อนี้นี่ถ้าแบบถ้าแบบเดินทางสายธรรมะนี่น่าจะรุ่ง
อืม
เขาบอกเฮ้ยเราไม่ได้เดินทางสายธรรมะเฮ้ยเราเดินเราจะเดินสายทางสายแบบอยากเป็นนักร้องศิลปิน
<chuckles> ไม่ได้ถามโจอี้ก่อนว่าเคยเล่าเรื่องนี้ที่ไหนไหม?
เขาก็ ครับ ไม่เคยไม่ค่อยครับไม่ค่อยได้เล่าเลย
อ๋อ นี่น่าจะเป็นที่แรกนะเนี่ย ผมถามแบบนี้นี่
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็เลยเฮ้ยจะเปลี่ยนชื่อก็เลยไปหาชื่อมาให้ให้พระอาจารย์ที่รู้จักพระอาจารย์ที่เรานับถือครับ
อืม ๆ ๆ อืม ครับ
แนะนำชื่อมาให้สี่ชื่อแล้วก็ไปหาซินแฉอะไรชิน
ซินแส
ชินชินแสครับ
อืมซินแซ ซินแสนั่นแหละอืม
ซินแสก็เลยเลือกเลือกเลือกให้ว่าชื่อภูวศิษฐ์แล้วก็เฮ้ยภูวศิษฐ์แล้วต้องนามสกุลด้วยตอนนั้นผมไม่ค่อยมีตังค์
อืม อืม
นามพอถ้าสมมตินามสกุลเนี่ยเราต้องเสียตังค์เพิ่มอีกประมาณสามพันนี่แหละ
โอ้โฮ
ถ้าถ้ายินแสแต่งเขาเรียกว่าแต่งนามสกุลให้ครับตั้งนามสกุลให้
อื ม ครับ ๆ
คือแบบเพราะว่านามสกุลเดิมอ่ะมันเป็นมันมันไม่ชูกันนะครับ
อือ ๆ ๆ
ถ้าภาษาบ้านเฮากับแบบมันบอกมันบอกคอยเข้ากัน
เว้าอีสานได้พร้อม
ครับ
<chuckles> เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ <chuckles> ครับ
ก็เลย ก็เลยแบบ เฮ้ยงั้นเอานามสกุลกับพี่แบงค์ดีกว่าเพราะว่าพี่แบงค์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมาที่นี่เหมือนกันก็ตั้งนามสกุลจากที่นี่เหมือนกันก็เลยมันเข้ากันพอดีเอ้ย
อื ม ครับ อ๋อ
งั้นเอานามสกุลกับพี่แบงค์เลยครับ
นี่คือมันเป็นเคล็ดเลยนะน้องแบงค์ใช่ไหมครับ น้อง น้องโจอี้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ มันเป็นเคล็ด เพราะว่าน้องโจอี้เชื่อถือเรื่องนี้ พี่ต้นก็เชื่อเหมือนกัน นี่ชื่อเดิมพี่ต้นก็ไม่ใช่ยลโชคนะ
ครับ ครับ
ชื่อเดิมพี่ต้นคือรุ่งโรจน์นะฮะ
ครับ
แต่ตอนเปลี่ยนต้องไปขอขมาพ่อแม่คนที่ตั้งให้นะ อันนี้คือความเชื่อ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีช่วงฤกษ์ยามที่เราจะต้องไปเปลี่ยนที่อำเภออะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าพอ
ใช่ครับ
พอจะบอกได้ไหมนามสกุลเดิมอะไร จักริดอะไรฮะ
จักริด ขำจิตรครับ
อืม ก็เป็นคน
ก็เป็นนามสกุลของคุณพ่อครับ
ที่อยู่พลทรายเนาะ
ครับ
อำเภอพลทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนร้อยเอ็ดคือกัน
ใช่ครับ
พี่ก็ติดตามมาโดยตลอดเลยโอ้ยทำไมเก่งจังเลย
แม่นครับ <chuckles> ครับขอบคุณมากครับพี่ ครับ
แล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชมน้องโจอี้มากๆเลยนะครับ ว่าเออ คือ คืออีกในหนึ่งมันก็ มันก็เป็นการที่แบบว่าทำให้เป็นหน้าเป็นตาของชาวร้อยเอ็ดด้วยนะน้องโจอี้นะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อืมครับผม
คือจริง ๆ แล้วผม ผมจริง ๆ ตอนที่แบบส่งคลิปประกวด ผมก็อยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยครับ ฝึกสอนก็
อืม
เล่นดนตรีแบบร้องเพลงใน ในร้านแถวในร้อยเอ็ด ไป ๆ มา ๆ นี่แหละครับก็อยู่คลุกคลีที่ร้อยเอ็ดตลอด
อ๋อ ครับผม ถ้าใครจะเป็นนักเที่ยวหน่อยใช่ไหม <chuckles> จะ
ใช่ครับ ก็จะจะถ้าใครแบบเคยไปเที่ยวแบบร้าน
จะเห็นโจอี้เล่นอยู่ตามร้านอาหาร
ร้านแถวในเมืองร้อยเอ็ด
เออ
ก็จะแบบไม่
ครับ
น่าจะไม่เยอะ แต่เป็นร้านที่อยู่ ร้านเผาหัว ชื่อร้านเผาหัว ผมเล่นอย่างนั้น
อืมอืม
ถ้า ถ้าแบบคนที่ฟังแล้วเคยไปเล่นก็น่าจะจำผมได้ อะไรแบบนี้ครับ
อืมอืมแต่ทุกวันนี้ถ้า ถ้าหลังโควิดแล้วคงไม่ได้ไปเล่นอีกแล้วใช่ไหมครับ เพราะมีค่ายแล้วหรือไงฮะ
ครับ
ไม่มีเวลาใช่ไหมอืม
ใช่ครับแต่ว่าตอนผมไม่ได้เล่นที่ร้านมาประมาณ สอง ปีแล้วครับ
อ๋อ
ที่ร้านแบบไม่ได้เข้ารับร้านมา สอง เล่นแบบร้านประจำมา
อ๋ออันนี้
สอง ปี เพราะว่า
อือฮึ
มาทำผลงานเพลงที่กรุงเทพ
ครับผม กะจะเอาดีทางนี้เลยก็ได้ดีจริงๆด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เดินไปเรื่อย ๆ ครับพี่ <chuckles>
ครับผม เดี๋ยวจะดังไกลไปทั่วโลกขึ้นบิลบอร์ดเหมือนน้องสไปซ์เลยนะฮะ
ครับ <chuckles>
<laughs> หวังไกลขนาดนั้นไหม
ครับ อ๋อ ไม่หรอกครับ ก็แบบ ก็ไปเดินไปเรื่อย
เออ
ๆ ครับ ร้องเพลงให้คนฟังไปเรื่อย ๆ ครับเท่าที่เราจะมีแรง
ตอนทำครั้งแรกเนี่ย โจอี้คาดหวังกับเพลงดวงเดือนมากแค่ไหนฮะ
ผม เพลงนี้นี่ ถ้าพูดถึง พูดถึงความคาดหวังก็
อืม
มันก็แบบ แค่แบบ ผมแค่แบบหวังให้แบบคนฟังแล้วชอบ
อืม
ผมก็คือแค่คาดหวังว่า แบบคนฟังแล้วแบบส่งต่อให้คนที่เขาคิดถึงอะครับ
อืม ที่
แล้ว
ครับผม เชิญฮะ
แล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆในส่วนใหญ่
อืม
ก็คือส่วนมากจะเป็นคนที่เขาคิดถึงส่งไปให้แฟนเขา อะไรแบบนี้
อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
คือมันใช้ได้ในทุกบริบทไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการคิดถึงบ้าน
เยอะเหมือนกันครับ
เราคิดถึงแฟนก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดถึงใครสักคนหนึ่งก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้เหมือนกันใช่ไหมโจอี้ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็น
ใช่ครับพี่ ครับ
เพลงแห่งตัวแทนความคิดถึง อีกในหนึ่งก็คือเรามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย
ครับ
หลายๆคนจะใช้ดวงเดือนเป็นสัญลักษณ์เนาะ
ครับ
อ่า อยู่ไกลกัน อ่ะ มองดวงเดือนนะ เห็นเดือนไหมวันนี้ อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่า เราก็เหมือนกับอยู่ที่เดียวกันแล้ว เห็นสิ่งเดียวกันอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
นั่นก็สื่อได้เหมือนกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นั่นแหละฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบสอง ล้านวิว ดีใจไหม
โอ้ย ดีใจมากครับพี่ แบบ
<laughs>
คือ
เออ
โอ้โฮ แบบเรา พอมาถึงเจ็ดสองล้านวิวเราก็มองย้อนกลับไปตอนเราแบบ
อืม
ยังแบบเป็นเด็กอยู่ร้อยเอ็ด
อืม
ไม่รู้ตาสีตาสาอะไรอุ้ย
อืม
แค่แบบเป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงคนหนึ่งที่แบบ
ครับ
มีความฝันอยากเป็นนักร้องโหจนมาถึงมีเพลงคนฟังเยอะขนาดนี้มันมันก็แบบเกินฝันมากๆนะครับมันคือ
อืม ครับก็คือเรียนดนตรีมาโดยตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยได้เป็นสายครูดนตรีเลย
ใช่ครับ <chuckles> ก็ไปสอนนักเรียนอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่า ครับผม โทษทีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะโจอี้
ตอนนี้อายุยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้า ปีก็กำลังแบบละอ่อนเลย ถ้าเป็นครูใหม่ๆนี่จะเนื้อหอมมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วเป็นครูไปด้วยเป็นนักร้องไปด้วยก็ไม่เสียหายนะโจอี้นะ
ครับ
อ่า
ก็
ครับ
ขอแบบคือก็แบบเราก็น่าจะตอนนี้นี่น่าจะแบบใช้เวลาสักหน่อยแบบถ้าแบบแบบหาเวลาที่แบบอยากลองไปสอบครูบ้างอยู่ครับก็
อืม อืมอืม
เดี๋ยวขอเดินทางสายนี้แบบเต็มที่สักหน่อยก่อนครับ
ครับอ่า สักระยะหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
ครับ จากนั้นก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาเนี่ย จากการประสบความสำเร็จในซิงเกิลเพลงอย่างดวงเดือนนะครับ มาเล่ามาสอนน้องๆได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าจะพูดได้เต็มปากกว่าว่าเนี่ยนะการเป็นศิลปินต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ครูประสบความสำเร็จมาแล้วอ่า
ครับ <chuckles>
แต่ผมเชื่อว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลย คุณครูเดินเข้ามากรี๊ดใหญ่เลย ครูโจอี้
<laughs>
ครูโจอี้มาสอนหนูหน่อย
<laughs>
<laughs> ถ้าได้เป็นครูอยากจะมาสอนที่ไหนฮะ ร้อยเอ็ดไหม
ผมก็ร้อยเอ็ดนี่แหละครับใกล้บ้านดีครับ <chuckles>
อ่า กลับบ้านเกิดดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับ ผมไปไกลก็จะคิดถึงเพลงดวงเดือนอีกแหละ
ครับ
<laughs> ครับผม
แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพนี่คิดถึงร้อยเอ็ดมากกว่าครับ
อ่า
<chuckles>
แล้วกลับมาร้อยเอ็ดบ่อยไหมฮะ โจอี้ครับ
ผมก็นานๆทีนะครับพี่คือสี่เดือนกลับทีกลับทีก็สองสามวันอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม อืมแต่
ส่วนมาก
แต่พักนี้คง
ก็
คงไม่กล้าจะกลับบ่อย เพราะว่ากลับมาทีต้องกักอีก
ใช่ครับ
สิบสี่ วัน
ใช่ครับกลับมาทีก็ไม่ได้ไปไหนก็กลัวเอาแบบเชื้อไปติดยายด้วยยายก็
<laughs> เออ อายุมากแล้ว
ก็โรคโรคนี้ก็คือก็คือที่ยายเป็นมีโรคประจำตัวก็คือโควิดชอบทั้งนั้นเลย
อืมอืม เออ ใช่แล้วก็
ก็ไม่กล้ากลับบ้าน
โควิดก็ชอบแบบผู้เสียชีวิต สี่ รายแล้วนะในจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนมากก็เป็นผู้สูงอายุ
เอาเหรอครับ
ใช่ฮะสี่รายแล้ว
สี่รายแล้วครับ
ผู้เสียชีวิตส่วนมากก็เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็มีโรคประจำตัว
อ๋อ
นะครับ
ครับก็
อ่าถ้ารักครอบครัวก็ไม่ต้องมาฮะ
ใช่ครับก็ระวังกันด้วยครับเวลาแบบเราอาจจะหนีหนีโควิดจากกรุงเทพไปเพราะเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราติดโควิดหรือเปล่าแล้วเราอาจจะไปติดคนแก่ได้แล้วมันเราอาจจะมันอาจจะผิดพลาดเสียใจทีหลังครับก็
<laughs> อืม อืม อืม
ป้องกันกันไว้ครับก็ระวังกันด้วยนะครับ
ครับ อ่ะ ทีนี้ย้อนไปนิดนึง และหลายคนอาจจะรู้จักโจอี้ทางโซเชียลด้วยการนำเพลงมา cover ด้วย อย่างพี่ก็แอบติดตามเพลงแล้วก็เอามาเปิดที่ขึ้นด้วยอย่างเพลง Hello Mama เนี่ย
ครับ โอ้
โอ้โห เรียกได้ว่าเพราะมากเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากมากครับ
เออ ก็ ก็ร้องคู่กับ เอ่อ โปรดิวเซอร์ พี่แบงค์เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แบงค์รัฐวิทย์ครับ
ครับผมอ่า แล้วพี่ก็เปิด โอ้โห แบบว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง พี่ก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ จริงๆเนี่ย โจอี้เป็นคนที่รักแม่มากเลยนะ
ครับผมจริงๆแล้วผมอ่ะคือโดยส่วนตัวเราเป็นเด็กที่
ติด
พ่อผมเสียตั้งแต่เด็ก
ติด ติดแม่ใช่ไหม
พ่อผมอ่ะเสียตั้งแต่เด็กอะครับก็เลยคิดว่า
ครับ
ก็เลยแบบอยู่จริงๆก็แม่ก็เป็นคนที่เลี้ยงแบบหาแบบหาค่านู่นนี่นั่นมาช่วยเราตลอดตั้งแต่เด็ก คือเลี้ยงดูเราตั้งแต่เด็กแบบอยู่เลี้ยงดูเลี้ยงเราคนเดียวค่าใช้จ่ายค่าการเรียนตั้งแต่มัธยมจนถึงมัธจนถึงเอ่อมหาลัย
อืม จนเรียนจบเลย
ก็คือจนเรียนจบก็แม่ผมก็เป็นคนที่ผลักดันผมคนเดียวก็แกก็ทำงานคนเดียวทำให้แบบเราก็รักท่านมาก
อืม อือฮึ ผูกผูกพันมาก
แล้วก็
ครับผม
ครับผูกพันรักแล้วก็รักคุณตาคุณยายด้วยอะไรแบบนี้ก็
อืม
เวลาแบบเพลงที่มันเกี่ยวกับความคิดถึงบ้านอะไรมันเราร้องแล้วเรารู้สึกมัน
อินมาก
มันมันมีความรู้สึกมันอินอินได้โดยที่แบบมันเข้ามาในหัวเอง
อืม
เพราะว่าเราเราเหมือนเรารับรู้ได้
ครับ
เพราะว่าเราก็ประสบพบเจอแบบนั้นนะครับ
อืม พี่ก็ว่าอยู่ฟังครั้งแรกพี่รู้สึกได้เลยนะโจอี้ อันนี้คือไม่ได้อวยนะ พี่ได้ยินเพลงที่ทางค่ายจีนี่ส่งมาครั้งแรกเลย
ครับ
พี่บอกเลยว่าเพลงนี้ต้องดังแน่ พี่คิดอย่างนี้เลย
โอ้โฮขอบคุณมากครับพี่
นะ แล้วก็ดังจริงๆด้วยนะครับประสบความสำเร็จมากเลยเพลงเพลงนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังมากมายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับก็เกิน
อืม
เกินคาดเลยครับก็
เกินคาดเลย
จริง ๆ แล้วแบบได้ออกเพลงเป็นของตัวเองกับ กับแบบ กับค่ายที่แบบในประเทศไทยที่แบบระดับในประเทศอะครับเราก็ดีใจมาก
อืม
ๆ แล้ว
ครับผม
แล้วพอเพลงแบบคนฟังเยอะขนาดนี้ก็ยิ่งแบบทำให้แบบ
อืม
มีกำลังใจทำเพลงต่อ ๆ ไปให้พี่ ๆ ชาวไทยฟังครับ
พูดถึง เอ็มวีสักหน่อยนึงครับ
ชาวร้อยเอ็ดด้วย
เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีหลายๆอาชีพเนาะ เป็นการแทนความรู้สึกของมีอะไรบ้าง มีนักเรียน นักมวย เอ่อ
ครับ
เอ่อรปภ
มีแท็กซี่
แท็กซี่ อ่าใช่
ครับ
ก็สื่อแทนความคิดถึงของคนในหลายๆอาชีพได้นะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ปล่อยออกมาแล้วยอดวิวก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ็ดสิบสอง ล้านวิว ถือว่าไม่น้อยนะตอนนี้
ใช่ครับ
อ่า อีก อีกไม่กี่วันนี้ก็จะร้อยล้านวิวแล้วโจอี้เอ้ย
<laughs> ก็แบบถ้าถึง ร้อย ล้านวิวนี่ผมนี่
<laughs> ฉลองไว้ทำอะไรอะ
โอ้โฮดีใจมาก
ถ้าถึงแล้วจะทำอะไรอะ
ผมฉลองเลยครับ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะฉลองที่บ้านไป
อ่ะ อ่ะ
กลับไปกินขั่วหนูอยู่เรือนพู้นแหล้ว
ขวหนู เออ อ่ะ มาเว้าอีสานกันดีกว่า อยู่บ้านส่วนมากทำอะไร ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นนักร้องแต่ก่อนนี่คือทำอะไรกันบ้าง คืออ่ะ
ถ้าอยู่บ้านถ้า
หลักๆอ่ะ กิจวัตรประจำวัน
หลัก ๆก็
อ่า
กิจวัตรประจำวันผมก็จะมีกีตาร์ตัวหนึ่ง
อ่า
ไปขับมอไซค์ แล้วก็ขับไปกับเด็ก ๆ แถวบ้านคนหนึ่ง
โอ้โห เป็นเป็นหัวหน้าเด็กน้อย
แล้วก็ไป ใช่ครับ ก็ไปนั่งดีดกีตาร์
<laughs>
ไปแต่งเพลงกัน
เออ
แล้วก็หาอะไรมาทำกินกัน
อืม
ก็ส่วนมากก็จะแบบหาอาหารพื้นบ้านมาทำกินกันกับ
อ่าวิถีอีสานของเราเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับพี่ต้นก็เป็นแบบนั้น
กับ ครับ ใช่ครับ
แต่ก่อนถ้าปิดเทอมนี่ก็ไปหายิงแย้กับปอม
<chuckles>
<laughs> ใส่หนู
ครับ <chuckles>
ใส่เบ็ดปลา
ครับ
เบ็ดกบอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะของชาวอีสานเพราะมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ แต่ทุกวันนี้มันก็ มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ลงทุ่งลงท่ามีแต่สารเคมีเนี่ยปูนาหรืออะไรก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ครับ
วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่า โอเค เอ็ม วี ก็มีให้ได้ดูกันแล้วนะครับ เพลงก็ปล่อยมาแล้ว
ครับ
แต่ล่าสุดเนี้ยคือเป็นการขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี มีออกมา สาม เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกเป็นการ battle กับพี่สงกรานต์ เล่าเรื่องนี้ให้ได้ฟังกันหน่อยครับ
ใช่ครับ คือเวอร์ชันแรกที่ feat กับพี่สงกรานต์นี่คือเป็นเวอร์ชันที่อยากอยากให้ดวงเดือนเวอร์ชันนี้เป็นดวงเดือนที่แตกต่างกับ
อืม
เวอร์ชันแรกออกไปก็คือเป็นเวอร์ชันที่ฟาดฟันกันด้วยพลังเสียงที่
อืม ดูเดือดเลย
อ่า ดูเดือดคือเป็น
อ่ามวยถูกคู่เลยคู่แรกเนี่ย
ครับ
เออ
<laughs> ถ้าเป็นความคิดถึงก็น่าจะเป็นความคิดถึงที่แบบคิดถึงนะเว้ยอะไรแบบนี้ครับ
เอ
ครับรุนแรงหน่อยครับ
ออันนี้ที่คลื่นอสมทของเราก็มีให้ได้ฟังแล้วด้วยนะฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
อ่า อีกสองเวอร์ชันที่จะปล่อยมามีใครบ้าง
ครับก็อีกเวอร์ชั่นที่ต่อไปก็ที่ปล่อยจุกไปแล้วล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน
อืม
featuring กับพี่ลำเพลินวงศกรนะครับซึ่ง
เออลำเพลินวงศกร หมอลำ
ครับซึ่งพี่ลำเพลินนี่เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเสียงที่เขาเรียกว่าอ้อนได้ดีลูกอ้อนของพี่ลำเพลินนี่
เออเป็นแนวหมอลำอืม อ่า
จะเป็นลูกอ้อนที่โหถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ผมชอบมากตอนที่ไปร่วมงานไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ตอนที่อัดร้องนี่
อืม
เพลินมากฟังพี่ลำเพลินอัดร้องคือน่ารักมากคนบ้านเฮาเนาะ
อืม อ่า อ่า
ก็
ครับ
สหักครับไว้
<laughs> อีกกลุ่มหนึ่งคือใครฮะ
อีกกลุ่มนึงเป็นพี่พี่วงจุลโหฬารนะครับ
ว้าว โอ้โหแต่ละคนแต่ละกลุ่มที่เลือกมาคือเป็นศิลปินในดวงใจของโจอี้ทั้งนั้นเลยถูกไหมฮะ
ครับก็ ใช่ครับ ครับครับ
อืม อ่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามกัน จุลโหฬารนี่ยังไม่ออกมาใช่ไหม
ครับพี่พี่วงจุลโหฬารนี้ก็จะตามมาติดๆเลยครับตามมากับพี่ลำเพลินติดๆใช่ครับ
เป็น เวอร์ชันพิเศษ ซิงเกิลที่สามเป็นเวอร์ชันพิเศษ พิเศษที่ทำมาขอบคุณแฟนๆนะครับ
ครับ
ก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยติดตามกัน เล่าคร่าวๆนิดนึงจะออกมาเป็นยังไง
ครับ ของพี่พี่วงจุลโหฬารจะมีความผสมผสาน world music หน่อย
อืม
ที่ผสมผสานเครื่องดนตรีพื้นบ้านบ้านเราเหมือนเหมือนเหมือนดวงเดือนเลยครับก็ดวงเดือนก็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 ใช้แบบเขาเรียกว่าเวอร์ชันก็ดวงเดือนเวอร์ชันต้นฉบับก็ใช้
อืม อืม
อ่าพี่พี่วงจุลโหฬารเป็นเป็นเป็นเรียกอะไรนะเป็น
สัญลักษณ์
inspiration ด้วยครับ
อืม อ๋อ
ก็
แรงบันดาลใจ
แบบ ใช่ครับก็
อืม อืม อืม
ก็คิดว่าตัวถ้าได้พี่วงจุลโหฬารมาแบบ arrange เพลงดวงเดือนเราคงจะแบบโหได้แนวของพี่พี่วงจุลโหฬารอะไรคือสุดๆครับรอฟังเลยครับก็
อืม อืม อืม
ดีมากๆทั้งสามเวอร์ชันเลยครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวค่ายเพลงก็จะส่งมาให้ที่คลื่นเรื่อยๆ เป็นแบบ
ครับ <laughs>
master เลยนะฮะเราจะได้ฟังแบบ master ที่อสมทร้อยเอ็ดแน่นอน
ครับฝากในด้วยครับ
อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆ อสมทร้อยเอ็ด และก็คนทั้งบ้านร้อยเอ็ดบ้าง
ครับก็ฝากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดด้วยครับคันตอนนี้คันฟังวิทยุอยู่นี่ก็บ้านผมบ้านบางอย่างครับก็อย่าลืม
<laughs> เออ
อย่าลืมอ่ากินข้าวหลายๆด้วยครับ
อืม <laughs> กินให้อิ่มๆเหรอ
ก็ ครับก็แล้วก็อย่าลืมอ่าไปฟังเพลงดวงเดือนผมด้วยนะครับทั้งบ้านทั้งร้อยเอ็ดคิดฮอดบ้านคือเก่า
อืม ครับ
มาอยู่พี่ก็บ่เคยคิดบ่เคย บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอด อยากกลับบ้านตลอด
เออ
ก็
อ่อนอ่อนอ่อนแบบอีสานนะเนี่ยเออ
ครับ ก็ฝากพี่ๆทางบ้านเข้าไปฟังเพลงของผมได้เด้อครับ เพลงดวงเดือนนะครับ ฟังได้ YouTube จินนี่ร็อก
อืม
ครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มต่างๆเลยครับ ก็ฝากได้เด้อครับ
อ่า
ขอบคุณพี่ต้น
อ่า
ขอบคุณ
ครับ
อ อ่า
อสมทร้อยเอ็ด
อสมทร้อยเอ็ดด้วยครับก็ขอบคุณหลายๆที่ให้โอกาส
ครับ
อ่า เด็กร้อยเอ็ดคนนี้นะครับ
ครับยินดียินดีอ่ะโอเคถ้ามีโอกาสหมดโควิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมานั่งจ้องตากันคุยกันแบบสดๆอีกครั้งแล้วกันเนาะโจอี้เนาะ
ได้เลยครับได้เลยครับพี่ครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกซิงเกิลเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จปังปังปังขึ้นไปเรื่อยๆนะโจอี้นะรักษาสุขภาพด้วยอ่ะเจอกันครั้งต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับโจอี้
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ต้นครับครับสวัสดีครับครับ
ครับผมขอบคุณมากนะฮะก็โจอี้ภูวศิษฐ์นะครับก็เป็นคนร้อยเอ็ดนี่เองอยู่ที่อำเภอโพนทรายนะครับนะประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องอย่างมากโดยเฉพาะเพลงที่มีชื่อว่าดวงเดือนที่ถูกขอเข้ามาเยอะมากๆแล้วก็ตอนนี้มีหลายเวอร์ชันออกมาแล้วด้วยนะครับยังไงก็
ขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามที่คลื่นอสมทร้อยเอ็ดของเรากันด้วยตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงก่อนนะครับรู้สึกว่าไลฟ์สดของเราจะมีปัญหานะถ้าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของใครก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับมันมีปัญหาก็ เหมือนไม่เด้งอะไรขึ้นเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวต้องเช็คเรื่องราวของอ่า Facebook แล้วก็อินเทอร์เน็ต อีกทีหนึ่งแล้วกันครับตอนนี้พักกันแป๊บนึงก่อนช่วงหน้าเป็นช่วงสุดท้ายจ้า
คุณกำลังฟัง เอ็ม คอท เอฟ เอ็ม ร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์